วันนี้พี่ป๊อปมาสอนโจทย์การจัดรูป สมการเลขยกกำลังเล็กน้อยนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนทำโจทย์แบบนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าแบบรู้สึกว่าดูนะเด็กๆห้ากำลัง a เท่ากับสาม ฮะห้ากำลัง a เป็นสาม งงทำไม่เป็น เพราะว่าไม่รู้ว่าห้ากำลังอะไรได้สามบางคนบอกว่าโอ้โหข้อนี้ใช้ความรู้เรื่องล็อกของม ห้าโอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลย ต่อไป เก้ากำลัง b เท่ากับห้าโอ้โหเก้ายกกำลังอะไรได้ห้าหาไม่เจออะทำไงดี โจทย์ถาม สอง เอ บี บวกสามเท่ากับเท่าไหร่ เวลาหลายๆคนนะครับเจอโจทย์แล้วมีประมาณเนี้ยหนูก็จะพยายามที่จะไปนั่งหาค่า a กับ b โดยที่เอาจริงๆคืออาจจะไม่ต้องหาก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ป๊อปจะทำก็คือพี่ป๊อปลองพยายามมองว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยมันมีความสัมพันธ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับพี่ป๊อปเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกัน เอ่อคือด้วยความที่ฐานมันเป็นสามหมดเลยเนาะพี่ป๊อปก็เลยลองมาเอ๊ะเก้ามันคือสามกำลังสองเนาะพี่ป๊อปก็เป็นสามกำลังสองทั้งหมดกำลัง b เท่ากับห้านะตัวนี้คูณกันอยู่แล้วเนาะ สามกำลังสอง b เท่ากับห้าเอ๊ะพอเราเริ่มเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้ามันเป็นกำลังซ้อนกันอย่างเงี้ยมันคือเลขชี้กำลังคูณกันแล้วพอเราเห็น สอง บี ปุ๊บนี่นี่นี่มันก็มี สอง บี นะเนี่ยเนี่ยเด็กๆลองค่อยๆวิเคราะห์นะนี่เราเห็น สอง บี ใช่ไหมเอองั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราบอกเฮ้ยเราอยากได้ A มาคูณงั้นในเมื่อมันยกกำลังซ้อนกันแบบเนี้ยมันคือคูณกันพี่ป๊อปก็เลยยกกำลัง A ทั้งสองข้าง นะ พี่ป๊อปก็เลยลองว่าเอ้ยถ้างั้นเอาเจ้าสามกำลัง สอง บี เท่ากับห้าเนี่ย นะครับมาลองยกกำลังด้วย A ทั้งสองข้าง เพื่ออะไรเพื่อให้มันเป็น สอง เอ บี ตามโจทย์ไง นะครับหนูจะได้สามกำลัง สอง เอ บี เนาะตัวนี้คูณกัน ถูกปะครับ ซึ่งมันตรงตามโจทย์เลยว่ะเด็กๆเนี่ย สอง เอ บี เนี่ย สอง เอ บี นะครับเท่ากับห้ากำลัง A เอ๊ะห้ากำลัง A โจทย์ให้มาว่าห้ากำลัง A คือสามโอ้โหสบายใจแล้วเด็กๆสามกำลัง สอง เอ บี เท่ากับสามอันนี้คือจากโจทย์ นะครับ สบายเลยครับเด็กๆเพราะอะไรรู้ไหมนี่ตรงนี้คือสามกำลังหนึ่ง สามคือสามกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าข้างล่างมันเท่ากันสมการเลขยกกำลังในเมื่อข้างล่างเท่าข้างบนก็ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะได้มาก็คือ สอง เอ บี ก็จะเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นคำถามของเรา สอง เอ บี บวกสามก็คือหนึ่งบวกสาม ตอบสี่เห็นไหมครับว่า มันไม่ได้ยากแต่มันขอแค่ว่าหนูกล้าที่จะทำแค่นั้นเองครับ